สำหรับการติดตามเฝ้าระวังนะครับ ประชาชนชาวแอฟริกัน นะครับโดยเฉพาะในประเทศที่มีความเสี่ยง ในการแพร่ระบาดนะครับ เราเฝ้าระวังมาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่มีข่าวการระบาดของการติดเชื้อไวรัสอีโบลา ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ประชาชนชาวแอฟริกันนะครับใน3ประเทศที่มีความเสี่ยงนี้ได้เข้ามาเมืองไทย8คนนะครับ เนื่องจากระบบการติดตามที่เข้มข้น แล้วก็เข้มแข็งของทีม เฝ้าระวัง แล้วก็ติดตามนะครับ ทางระบาดวิทยาของไทยเรานะครับเราพบว่าทั้ง8คนเราตามได้7คน ระบบการตามของเราทางทีมงานในตามจาก สนามบินนะครับไปยังโรงแรมด้วยแต่มี1เคสเล็ดลอดไปแล้วก็ให้โทรรายงานประจำวันก็ไม่โทรรายงาน นะครับ ตรงนี้เราก็เป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยนะครับของตัวเขาเองและก็ เป็นห่วงเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของสาธารณชนโดยเฉพาะคนไทยนะครับว่าถ้าเผื่อเขา มีอาการแล้วเขาไม่รายงานทันท่วงทีนี่อาจจะมีความไม่ปลอดภัย เราก็เลยใช้มาตรการการติดตามที่เข้มข้นขึ้นโดยเฉพาะใช้มาตรการทางกฎหมายในการที่จะควบคุมโรคตามพรบควบคุมโรคติดเชื้อ 2523 มาตรา 8 ก็คือแจ้งความตำรวจนะครับให้ช่วยเราในการติดตามสำหรับมาตรการนี้หลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นมาตรการที่ มากเกินไปหรือเปล่า นะครับจริงๆแล้วมาตรการนี้เป็นมาตรการทางกฎหมายที่คิดว่าไม่ได้มากจนเกินไปเพราะโทษสูงสุดแค่ค่าปรับนะครับปรับแค่ 2,000 บาท แต่สิ่งที่ดีจากการใช้มาตรการนี้คือทำให้เจ้าที่สาธารณสุขเนี่ยร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจในฐานะผู้บังคับใช้กฎหมายสามารถเรียกตัว มา สอบถามหรือเรียกตัวมาสำหรับการรายงานตัวเพื่อที่จะคงไว้ซึ่งความปลอดภัย นะครับของตัวเขาเองและก็คนอื่นๆโดยรวมที่เกี่ยวข้องกับเขาถ้าเผื่อเขามีความ เสี่ยงหรือมีอาการที่น่าสงสัยเกิดขึ้นคนนี้ยังไม่มีอาการอะไรเลยนะครับเป็นแค่การติดตามคนปกติที่กลับมาแค่นั้นเองแต่เรามีระบบติดตามที่เข้มข้นนะครับโดยให้โทรศัพท์ติดตามเป็นรายตัวนะครับเราส่งเขาถึงโรงแรมแล้วก็ แต่พูดคุยกับเจ้าที่โรงแรมว่าต้องช่วยกันดูแลแล้วก็ติดตามนะครับเพื่อความปลอดภัยแต่ทราบว่ารายนี้ดูเหมือน ไปถึงโรงแรมแล้วไม่ยอมลงทะเบียนเข้าห้องนะครับอาจจะด้วยเหตุผลใดก็ไม่ทราบอาจจะถ้าผู้สื่อข่าวสนใจในรายละเอียดจะถาม เจ้าหน้าที่ที่ทำการติดตาม นะครับยืนยันอีกครั้งนะครับสำหรับ การใช้มาตรการทางกฎหมายนี่ก็เพื่อความเข้มข้นเข้มแข็งในการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามควบคุมโรค ติดเชื้อไวรัส อีโบลาเราคิดว่าเป็นมาตรการที่พอเหมาะพอควรนะครับผมไม่ทราบว่าท่านอธิบดีท่านรองที่กรมควบคุมโรคจะเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างไหมครับเชิญครับ
ขออนุญาตครับจริงก็ผมขออนุญาตนำเรียนเรื่องของมาตรการของเราเนี่ยนะฮะที่สำคัญก็คือระบบเฝ้าระวังควบคุมเนี่ยเรามี3ส่วนด้วยกันหนึ่งที่สนามบิน นะครับในการที่จะตรวจจับนะครับอันที่2คือในชุมชนอันที่3คือที่สถานพยาบาลนะครับเพื่อตรวจจับรายที่ ติดเชื้อนะครับหรือสงสัยป่วยเนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการควบคุมโรคไม่ให้แพร่ไปที่อื่นนะครับเป็นระบบปกติของเรานะครับนั้นที่ว่ามีข่าวว่าที่สนามบินเนี่ยนะครับเราก็ดูข่าวว่าของใครเนี่ยนะครับประเทศที่มีการระบาดเยอะเราก็ ทำเต็มที่นะครับขณะนี้ก็คือ3ประเทศที่อย่างว่านะครับที่ได้นำเรียนไปแล้วที่ท่านวิชาได้นำเรียนไปนะครับเราพยายามตามให้ได้ 100% นะครับนี่หายไป1รายนะครับเราก็พยายามติดตามเข้มข้นนะครับแล้วขอยืนยันว่าเขาไม่ได้ป่วยนะฮะเขาไม่ได้ป่วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นคนอันตรายอะไรเลยนะครับเป็นระบบปกติของเราเท่านั้นเองนะครับขออนุญาตเรียนยืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ในเรื่องของการติดตามอะค่ะ นอกจากคือตรงนี้นอกจากที่เราจะแจ้งความแล้ว เราจะต้องประสานกับหน่วยงานไหนเพื่อร่วมกันหาตัวผู้ชายคนนี้อีกไหมอะคะ
เชิญครับท่านสุวิทย์หรือคุณหมอรุ่งเรืองจะขยายความในรายละเอียดไหมครับนอกจากติดตามแล้วจะต้องประสานความร่วมมือกับหน่วยงานใดบ้างเชิญ
ครับ เจ้าหน้าที่ทาง สาธารณสุขนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เราเข้า ในพื้นที่นะครับเพื่อ หา ผู้เดินทางรายนี้นะครับโดยปกติเราจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ก็คือทางกทมเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรครวมถึงเจ้าหน้าที่สำนักงานโรคติดต่อนะครับได้เข้าไปในพื้นที่เพื่อประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตามโรงแรมต่างๆนะครับเพื่อประสานในการหาผู้เดินทางรายนี้อยู่แล้วครับ
เราจะใช้คำว่าอะไรในการที่จะ ระบุ ตัวบุคคลนี้ค่ะว่าเขาเป็นคนที่เดินทางจากประเทศเสี่ยงได้ไหมหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เป็นประเด็นที่ดีมากเลยนะครับที่ทางสื่อเองก็ตระหนักถึงจุดนี้ เรียกเขาว่าเป็นผู้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ของสามประเทศที่ระบาดใน ทวีปแอฟริกาฝั่งตะวันตกอย่างนี้ได้ไหมครับ เดินมาจากพื้นที่เสี่ยงเฉยๆยังไม่ใช่สงสัยนะ เป็นระบบ เฝ้าระวังติดตามปกติของระบบควบคุมโรคของประเทศไทยเราที่ท่านอธิบดีนำเรียนเมื่อกี้เนี่ย นะครับเขาเป็นคนปกติแล้วครับแต่ธรรมชาติของคนนี้ไม่อยากให้ใครตาม ทุกคู่ทุกนามนะรวมพวกเราด้วย <laughs> เพราะว่าอยากไปไหนก็เป็นแบบอิสระเสรีนะครับ มี professor ที่ไปทำงานที่สามประเทศนี้เขามาเล่าให้ฟังที่จุฬาลงกรณ์นะครับผมมีโอกาส ได้ฟังเขาเล่า หลังจากประชุมวิชาการอีกครั้งว่าที่สามประเทศนี้เขาจะคัดกรองคนที่เป็นไข้ เป็นไข้ทุกคนนี่เขาจะดูแลอย่างดีเลย เราไม่อยากพูดว่าดูแลอย่างดีแปลว่าอะไรนะ คนใน3ประเทศนี้ท่านทราบไหมครับเมื่อจะไปอมปลอดเมื่อไหร่ปั๊บเขาจะไปอมน้ำแข็งก่อนมาอมปลอด <laughs> อันนั้นคืออะไรครับ สัญชาตญาณของคนเราคือไม่อยากให้ใครมาตามอะมันคล้ายๆมันทำให้อิสระเสรีในการดำเนินชีวิตประจำวันสูญเสียไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราตามอย่างเข้มข้นนี่ก็เพื่อความปลอดภัยของเขาและเพื่อความปลอดภัยของสังคมไทยคนไทยเราโดยรวมด้วยความห่วงใยในสุขภาพของเขาและก็สุขภาพคนอื่นๆในสังคมเรานะครับแล้วก็การใช้มาตรการทางกฎหมายนอกจากเป็นการกระตุ้นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเรา ด้วยแล้วยังทำให้ฝ่ายที่บังคับใช้กฎหมายคือตำรวจเนี่ย ช่วยเราอีกทางหนึ่งและก็มีอำนาจในการเชิญตัวมานะครับเชิญตัวมานะครับเพื่อที่จะถามไถ่ว่าด้วยความห่วงใยว่าสุขภาพตอนนี้ยังดีอยู่ไหมมีเป็นไข้เป็นอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับ โอเคนะครับแต่ว่าเป็นคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยง
อาจารย์ ค่ะ ค่ะอาจารย์ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขารายงานความคืบหน้าหรือว่าการติดตาม ตัว
จากการประสานผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลยานนาวาเมื่อเช้านี้นะครับเขาก็ได้ช่วยกันดูแลติดตามอย่างเข้มข้นนะครับตอนนี้ยังไม่พบตัวนะครับ
เรียนอีกครั้งนะครับเขาเป็นคนปกตินะครับไม่ได้มีอันตรายใดๆเลยนะครับแต่เป็นการติดตามที่เข้มข้นของระบบของเรานะครับ